Given a square four feet on a side เขาบอกว่าเขาให้ square ก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัส keyword นะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสคือด้านทุกด้านจะยาวเท่ากันนะคะอ่าแล้วแต่ละด้านเนี่ยนะคะก็คือเป็นมีความยาวเป็น side ก็คือด้านนะคะ four feet on the side แปลว่าอะไรคะ แต่ละด้านจะมีความยาวทั้งหมด สี่อ่าเขาบอกว่า what is the area of the largest circle that fits within the square? เขาบอกว่ามันมีวงกลมอยู่หนึ่งอันที่อยู่ในเจ้าสี่เหลี่ยมอันนี้นะคะ สิ่งที่เขาถามคือ within คือภายในนะคะ สิ่งที่เขาถามคือถามหาพื้นที่ของวงกลมที่จะสามารถใหญ่ที่สุดอยู่ภายในเจ้าสี่เหลี่ยมอันนี้ได้ วงกลมเนี่ยนะคะที่จะอยู่ข้างในอันนี้ได้เนี่ยแล้วใหญ่ที่สุดคืออะไรคะ มันคือเส้นผ่าศูนย์กลางจะต้องเท่ากับสี่เหลี่ยมพอดีเลย มันถึงจะใหญ่ที่สุด ดังนั้นสูตรนะคะ พื้นที่ของวงกลมอ่ะมาดูชีตกันอ่ะย้อนกลับมาเขาถามหา area ของ circle circle สแกนหาคำว่าวงกลมก่อนอันดับแรก วงกลมคือตรงนี้ พื้นที่ของเขาคือ pi r กำลังสอง มาดูกันนะ มันคือ area ของวงกลมก็จะเท่ากับ pi r กำลังสอง โดยที่ pi คือค่าคงที่คือ สามจุดหนึ่งสี่ ในที่นี้เนี่ย r จะเท่ากับเท่าไหร่ ถ้า diameter diameter คือเส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากับ สี่ r ก็จะเท่ากับ d ส่วน สอง ก็จะเท่ากับ สี่ หาร สอง เท่ากับ สอง ก็คือนะคะ คูณด้วย สอง ยกกำลังสองอ่ะ กดเครื่องคิดเลขออกมานะคะ สามจุดหนึ่งสี่ คูณด้วย สอง ทั้งหมดยกกำลังสอง ก็จะมีค่าเท่ากับพื้นที่ของวงกลม สิบสองจุดห้าหก นะคะ หน่วยก็คือ feet ยกกำลังสอง เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ ทำไมถึงเป็นยกกำลังสอง พายคือค่าคงที่ไม่มีหน่วย สอง ยกกำลังสองมันคือ r คูณกัน สอง ครั้ง โดย r เนี่ยมันคืออะไรคะ สอง feet คูณ สอง feet หน่วยมันก็เลยกลายเป็นยกกำลังสองเพราะ feet คูณ feet กันไปนะคะ ข้อที่ เจ็ด ค่ะ For the square described in the question six นะคะ จากสี่เหลี่ยมที่เขาอธิบายไปในข้อที่ หก ข้างบนเนี่ย the area outside outside คือข้างนอก พื้นที่ข้างนอกของวงกลมค่ะ แต่ยัง inside แต่ว่าข้างใน ของสี่เหลี่ยมจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ แปลว่าเขาต้องการให้เราหาพื้นที่ตรงนี้ที่พี่ยุ้ยไฮไลท์เป็นสีดำ วิธีการหาพื้นที่ตรงนี้เนี่ย สิ่งที่เราจะทำคือเราจะต้องเอาสี่เหลี่ยมลบกับวงกลม ใช่ไหมคะ เราจะได้ส่วนต่างของพื้นที่ออกมา ก็จะกลายเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมก็คือกว้างคูณยาวถูกไหมคะ ก็คือ สี่ คูณด้วย สี่ ลบด้วยใส่วงเล็บให้เขาก่อนนะคะ พาย r กำลังสอง เมื่อกี้เราคิดออกมาแล้ว พาย r กำลังสองเท่ากับ สิบสองจุดห้าหก สี่คูณสี่เท่ากับ สิบหก สิบหก ลบด้วย สิบสองจุดห้าหก คำตอบก็จะกลายเป็น สามจุดสี่สี่ feet ยกกำลังสอง ก็คือพื้นที่สีดำเนี่ย จะมีพื้นที่ทั้งหมด สามจุดสี่สี่ feet กำลังสอง นะคะ